นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงกรณีที่ในวันพรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณารับคำร้องคดีล้มล้างการปกครองตามมาตรา 49 ของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหรือไม่นั้นว่าไม่ได้ติดตามในเรื่องนี้เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องและหากศาลตัดสินออกมาไม่เป็นคุณกับรัฐบาลพรรคร่วมก็จะล้มไปด้วยหรือไม่ ก็บอกว่ายังคงเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่และหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองกังวลหรือไม่ว่าจะเกิดสุญญากาศขึ้นนายอนุทินกล่าวว่าที่ผ่านมานั้นไม่เคยมีสุญญากาศอยู่แล้วรัฐบาลต่อให้พ้นสภาพไปก็ยังคงสภาพรัฐบาลรักษาการซึ่งสิ่งนี้ระบุอยู่ในรัฐธรรมนูญที่คงสภาพไว้จนกว่ารัฐมนตรีชุดใหม่จะเข้าเฝ้าถวายสัตย์ อย่างกรณีครั้งที่นายเศรษฐาชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้พ้นสภาพการเป็นรัฐมนตรีทุกคนก็ยังทำงานจนถึงเวลา 16 นาฬิกาโดยการทำงานก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งความเห็นอกเห็นใจก็เป็นอีกเรื่องค่ะ